สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยว2ชั้นทำเลดีนะคะ อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดแพร่เลยนะคะ ในคลิปนี้ ราคา 2,900,000 บาทค่ะทุกท่านอยู่ในตัวเมืองนะคะทำเลดีเลยทีเดียวนะคะ สามารถกู้แบงค์ได้เต็มด้วยนะคะ แถมมีเงินเหลืออีกค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเองนะคะ เนื่องจากเจ้าของย้ายไปรับราชการต่างจังหวัดนะคะ บนพื้นที่ 200 ตารางเมตร 50 ตารางวานั่นเองนะคะทุกท่าน สามารถที่จะหิ้วกระเป๋าย้ายเข้าไปพักอาศัยกันได้เลยนะคะ บ้านหลังนี้มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก จอดรถในบ้านได้ถึง 2 คันค่ะ ต่อขยายห้องครัว สวนข้างบ้าน ติดไฟดาวไลท์ พื้นกระเบื้องเป็นแกรนิโต้นะคะ พร้อมทั้งมีเครื่องปรับอากาศ 3 ตัวค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะทุกท่าน ระบบไฟปลอดภัยหายห่วงนะคะ ฝังท่อร้อยสายอย่างดีเลยค่ะ ทำเลดีนะคะ น่าพักอาศัย อยู่ใกล้ธนาคารต่างๆนะคะ เช่น กสิกร ไทยพาณิชย์ กรุงเทพ และออมสินค่ะ สามารถใช้ระยะเวลาเดินทางไปห้างบิ๊กซีประมาณเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ อยู่ใกล้แหล่งของชุมชน ใกล้ร้านอาหาร ใกล้ย่านกาดน้าทองนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินในคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ เจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์โทรของเจ้าของบ้านไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรกันได้นะคะ ถ้าถูกใจโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ สามารถนัดชมพื้นที่จริงกันก่อนได้นะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ